ใครเนี่ย
คนหล่อ
รายงานตัวสิรายงานตัวสิ
ผม แมนยู ครับ
เอาเปิดหัวคลิปสิเปิดเหมือนตอนอยู่ไอ้นั่น
จาก MU9 Channel สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ MU9 Channel ครับ วันนี้
เข้าหัวกล้องดีๆมาเข้ากล้อง
เราจะมาทำอะไรครับพ่อ
พ่อเพิ่งมาถึงบ้านนะครับตอนนี้ เป็นยังไง ได้ข่าวว่า เป็นนักฟุตบอลเหรอเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ได้ไปซ้อมอยู่สนามโรงเรียนอนุบาล
เหยียบเข้ามาให้มันเห็น
ร้อยเอ็ดครับ ซ้อมเฉยๆครับ ยังไม่ได้แข่ง
เล่นตำแหน่งไหน
มีสองตำแหน่งครับ มีกองหลังแล้วก็โกแค่นี้ครับ
ที่ได้เป็นกองหลังเป็นโกฮะ
ผมไม่ชอบเป็นกองหน้า ผมไม่ชอบทีมรุก ผมชอบทีมรับ
นี่ สมัยพ่อเป็นกองหน้านะอยู่
คำตอบมึงนี่ภูมิใจ
สมัยที่อยู่อนุบาลร้อยเอ็ดนะครับ
บ่เคยตอบธรรมดาจักเทื่ออยู่
ก็ ติดทีมโรงเรียนนะครับติดทีมโรงเรียน
จิปรบมือให้อยู่นี่
แม่เอามาเข้ากล้องไหมเนี่ยแม่นะ แม่ไม่เข้ากล้องนะครับได้ยินแต่เสียงนะครับ
ไม่ชอบเป็นกองรุกผมไม่ชอบรุกครับผมชอบรับ นี่
คุยไม่อยู่
ตอน
ผมครับเหตุผม
ที่ซ้อมกับห้องตัวเองนี่แหละครับ ทีม A แล้วก็ทีม B
ใครชนะ
ซึ่งเสมอครับ
เสียไปประตูไหมเสียประตูไหม
ไม่มีเสียแล้วก็ไม่มีแพ้ด้วยเสมอกัน2-2ครับ
สนามใหม่ที่อยู่หน้าโรงเรียนเหรอ
ใช่ครับ
เขาทำใหม่หรือยัง
ทำไมแล้ว
โอ้แต่ก่อนนะครับก็เรียนอยู่ที่นั่นนะครับ
ครึ่งแรกเนี่ยผมเล่นเป็นกองหลัง
ต่อไปอยู่
อ้าวสรุปแล้วเป็นหลังหรือเป็นโกเนี่ย
ไม่ มันเล่นอยู่สองตำแหน่งอะคือถ้าครูเซียงเขาไม่บอกให้ย้ายตำแหน่งก็เล่น
ครูเสียง ครูอะไรครูเสียง ครูพละบ่
เขาเป็น ใช่เขาเป็นครูแล้วก็เป็นช่างด้วย
อ๋อ เป็นโค้ช
ใช่ครับ ผมก็เล่นกองหลังครับ ผมก็ให้พวกกองหน้าเขาลุกไปผมก็รับอย่างเดียวรอบอล
รับเสียทั้งสองประตู
แล้วทีนี้มันมี เหตุหนึ่งอ่ะ ทีนี้เขาได้ ลูกเตะมุมมาทีนี้ ทีมผมมันได้ลูกเตะมุมมาทีนี้ผมโหม่งแล้วแต่มันไม่เข้าครับ โกปัดได้ เสียดายเหมือนกันครับ
เอา เติมขึ้นไปมง โอ้โหกองหลังเติมขึ้นมง ตัวเล็กหรือตัวใหญ่เนี่ยกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย
ฮะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ครับ ส่วนใหญ่กองหลังก็ มีแต่คนตัวเล็กๆมีแต่ตัวใหญ่คนเดียวแต่ไหวครับ
ใครตัวใหญ่
มีนิวตันคนเดียวครับที่ตัวใหญ่
ไออยู่สู้
นะแม่ก็ได้ เล่นกองหลังนี่กองหลังมันมีสี่ตัวนะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เล่นตรงไหน
เล่น
คนที่ซ้ายขวาหรือก็อยู่ตรงกลาง
ตรงกลางเลยครับ
นี่เซนเตอร์แบ็กด้วย กลางขวาหรือกลางซ้าย
กลางขวา
นี่ตำแหน่งของ
ตอบไปลูกเอ๋ลูก
แฮร์รี่แม็กควายเลยนะรู้จักแม็กควายไหม
ที่เขาเสยผมไม่เยอะเหรอครับ
ตอบ
เดอะเซยเขาเรียกเดอะเซย หน้าขวาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่หน้าขวาหลังขวาหลังขวา ทำไมไปว่าเดอะเซยอย่างนั้น
ก็เขาชอบเสยครับ
เก่งนะมันฝีมือดีนะ
เอาอีกยูเอาอีกเอาอีกเอาอีก
<laughs>
<laughs>
ยูเอาอีก
เอาเล่าเรื่องการเรียนเอาเล่าเรื่องการเรียนให้ฟัง
เรียนพอใช้ครับ พอใช้ครับก็เรียนได้ปานกลางครับตอบได้บ้างไม่ได้บ้างครับ
เรียนพอใช้ได้
นี่ เอา
ส่วนเกรดทุกปีก็ไม่ต่ำกว่าสองกว่า3.5ครับ
อือหือครูเอก เกรด3.5ไม่น้อยเลยน่ะ เกรดเฉลี่ย3.5
ทุกปีผมก็3.5ขึ้นหมดเลย
โอ้โห อืมอืม สัมภาษณ์สดๆแมนยู
แล้วพ่อล่ะ
พ่อก็ได้สี่ไปแล้ว 4.00หมดแล้ว นี่ก็
บ่เชื่อ
ทุ่ม
เอาทางสคริปต์มากาง
2 ทุ่มแล้ว มีเสียงแว่วเข้ามานะครับบอกว่าไม่เชื่อนะครับมีเสียงแว่วเข้ามา
คุณจะมาพูดปากเปล่าไม่ได้คุณต้องมีหลักฐานเอามาเลย
โอ้ไอละ
เออผมมีน้ำมูกนิดหน่อยครับช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย
อยู่ปอไหนละอยู่ปอไหนละ
เชื่อคน
ป .5 เทอม2ครับ
อยู่ห้องไหน
เอออยู่ห้อง5/6ครับ
เรียนมีกี่คน
45ครับ
อ๋อเทอมสอง อีกปีครึ่ง ก็จะเลื่อนชั้นขึ้นมหนึ่ง
ป.6
มหนึ่งสิก็นับปหกมาแล้วปีหนึ่ง
อะไร ผมป.5 ก็ป.6 สิ
ก็ปหกก็นับไปปีหนึ่งแล้วก็อีกปีครึ่งก็เตรียมตัวเข้าร้อยเอ็ดวิทยาลัย
อีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้วครับ
แม่นบ่ล่ะสิบ่ได้เข้าอั่นโรงเรียนสงฆ์ติ
ปีใหม่ผมเตรียมตัวไปปาโป่งเรียบร้อย
มาที่ไหน
งานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
คือไปพูดฮอดร้อยเอ็ด
เขาจัดอยู่
น่าจะจัดมั้งครับจัดพรุ่งนี้
ที่เดิมเหรอ
น่าจะกลาง ข้างหน้าโรงพยาบาลนิดนึงนะครับ
อ๋อ ก็ต้อง
ตอบพ่อว่าได้แบบไปให้
เมื่อกี้ว่ามาไม่ได้ผ่าเมืองมามันเลยไม่เห็น
ปลงผมบวชเรียนเหรอครับ
มาทางรอบเมือง
พ่อออกมาจากค่ายตั้งแต่กี่โมง
ศิษย์เหรอครับ
เลิกงาน ก็เดี๋ยวถ้าไปเดินงานเนาะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝาก FC นะครับผม ไปเที่ยวงาน มี FC บอกว่าให้แมนยูพาไปหอโหวตหน่อยปะนะอยากเห็นหอโหวต
อ๋อเขาจะไอ้นี่นะเขาจะฉลองปีใหม่นี่แหละเขาจัดงานอยู่
หอโหวตเหรอครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวพาไปครับ
หอโหวต คอย ไปถ่ายเดี๋ยว
ไปแน่นอน ตาม
หืม
เขาจะฉลองหอโหวต
คำขอน้อง FC
วันไหน
แทนไอ้งานกาชาดเนี่ย งานกาชาดเขาย้ายไปจัดปลายเดือน
อ้าว แมนยูมั่วละ
ปลายเดือนอะไร
กาชาติเขาไม่จัด
ลูกเห็นเขาตั้ง ผมเห็นเขาตั้งร้านค้าแล้วนะ
จัดปลายเดือนปลายเดือนมกราต้นเดือนกุมภา
อ้าวใครข่าวชัวร์ข่าวไม่ชัวร์เนี่ย
เอ้าผมเห็นเขาตั้งแล้วอะ
ต้นปีเขาจะฉลองหอโหวต
ฉลองหอโหวต งานนี้เป็นงานฉลองหอโหวตนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ต้องคำขวัญได้ไหมคำขวัญจังหวัด
บุญพเวทประเพณี 10ประตูเมืองงามเรือนนามพระสูงใหญ่บุญพเวทประเพณี เออ อะไรต่อวะ พ่อผมจำไม่ได้แล้ว
พ่อจำได้แต่เก่าร้อยเอ็ดเพชรอีสานพรานชัยบึงงามเรือนนอนพระสูงใหญ่
เย่
ผ้าไหมชั้นดีสตรีโสภา
เย่
ไม่ใช่แล้วนะ
ทุ่งกุลาร้องไห้งานใหญ่บุญหอเวท
เขาเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเป็น11ประตูเมืองงาม
เรือนนามพระสูงใหญ่สะ
ไปต่อไม่ได้แล้ว
บุญพเวทสาเกต <coughs> อะไรนี่แหละพ่อ
เอาปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อยพบแล้ว
ขออนุญาตลาFC ทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับ ได้ไปเที่ยวไหนก็ ขอให้มีความสุขนะครับสำหรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2024 ครับ สวัสดีครับ
สไตล์แจ็คปั๊บโหนะครับผม
เรียกชื่อหลิว
บ๊ายบาย
สายเกรียนสายเกรียน
ตา โคตรมึนโคตรมึนเนี่ยไอยูเอง